สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้านายป้าปุ้ม พาน้อง จักรตัวใหม่ มาตั้งไว้นะคะ นี่ เป็นจักรโบราณอีกแล้วนะคะ น้องใหม่ก็คือมาตั้งใหม่นะป้าปุ้มไม่เคยเห็น เป็นยี่ห้อ SINGER นะคะ สวยคลาสสิกอีกแล้วเห็นไหมคะ นี่ รุ่นสมัยไหนเนี่ย คุณปู่คุณทวด ย่าทวดยายทวด เห็นไหมคะ นี่เนื้อไม้ยังดีอยู่นะคะป้าปุ้มจะเปิดลิ้นชักให้ดูนะคะ ยังมีอุปกรณ์ มีด้าย มีเข็มนะคะ อันนี้ป้าปุ้มยกให้ดูคร่าวๆเนอะ ไม่ได้อยากจะรื้อหมดเนอะ ของมันเยอะนะ เต็มลิ้นชัก ปิดกลับเข้าไปก่อนนะคะ ตรงนี้มี number นะคะ โค้ดของจักรโบราณนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปก็ไปส่องเอาเนอะป้าปุ้มถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ เผื่อมีใครอยากลุ้นโชคเอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดนี้นะคะ นี่ยี่ห้อ SINGER เนอะ ฝาครอบเป็นไม้นะคะ ที่เห็นนั่นเป็นไม้นะคะ นี่เบอร์อะไรดูเอาเองนะ ไม่บอก <laughs> ไปลุ้นเอากันนะคะ